นี่ผมจะมาส่งงานนะครับ ของเขาย้อย เขาย้อยที่เพชรบุรี ได Almera 2ลูก ต่อพ่วงถึงกัน นะนี่สายลบ นี่ขั้วบวกนะ นี่สายได ลูกที่1และลูกที่2มีสติกเกอร์แปะไว้ให้ดูละ นี่คือไฟกุญแจ คือกุญแจในรถเข้าไปมันเป็นไดเสริม กุญแจปุ๊บ นี่ก็คือสวิตช์ไดแต่ละลูกลูกที่1ลูกที่2แล้วแต่เราจะเลือก นะ อันนี้ก่อนเดินเครื่องวนอยู่เท่านี้ทีนี้จะเดินเครื่องเข้าไปละ ซึ่ง เราก็จะเปิดไดละ ลูกที่1ลูกที่1ลูกที่2มันจะเพิ่มขึ้นมา แล้วเราก็จูน เราเลือกใช้ได้เอาไดลูกไหนก็ได้ ปิดไปลูกนึงหรือว่าฉุกเฉินแล้วก็ปิดเป็น2ลูกก็ได้ เราใช้ลูกบนก็ได้ ลูกล่างก็ได้ ครับ สายสัญญาณนี้มันวิ่งมาเปิดวงจรให้ดีเลย์ทำงานของควบคุม ของเขาย้อยครับเพชรบุรี จบขอบคุณครับ